นะครับช่วงนี้ผมก็ใช้ตะไบของดราก้อนไฟอยู่นะครับ ทดลองใช้ดูนะครับก็ถือว่าโอเคนะครับผม ตัวนี้เป็นตะไบ 5.5 มิลครับ ตรงหัวมันจะเป็นสีเขียวๆแบบนี้ครับ นะครับ เป็นสีเขียวๆนะครับ ตะไบดราก้อนไฟ 5.5 มิลนะครับตัวนี้ นะครับดราก้อนไฟ เป็นมั่วเนาะ นี่ครับ ดราก้อนไฟนะครับ 5.5 มิลก็คือตัวนี้ครับนี่ 5.5 มิลเห็นปะ นี่ครับ 5.5 มิล โอเคเดี๋ยวผมจะ วันนี้ผมจะไปตัดไม้ลงเตาถ่านสักหน่อยครับมา ก็จะใส่ด้ามแบบนี้ครับด้ามพลาสติก <laughs> เท่ ดีวะดีวะ ครับ โซ่มันไปโดนดินครับ ต่อไปดราก้อนไฟนะครับ ก็ถือว่า มันใช้ดีอยู่ครับมัน เนื้องานมันละเอียดดีครับถ้าตะไบบางไอ้ยี่ห้อเนี่ยมันจะเป็น เขาเรียกไงถ้าเป็น ตัวนี้หน้าตัวกัดมันเนี่ยถ้าเป็นหยาบๆเนี่ยมันจะไม่ค่อยดีเท่าไหร่ครับมันจะเก็บไป เนื้องานของฟันโซ่นี่ไม่ค่อยละเอียดเท่าไหร่นะครับตัวนี้ก็ถือว่าใช้ได้ครับนะถือว่าใช้ดีเลยทีเดียวนะครับ ผมใช้มาพักหนึ่งนะครับ นี่ครับตัวนี้มันไป โดดินสู้หัวถลอกนะครับก็เลยต้องแทงหลายทีหน่อยนะครับเด้อ ตัวโลกคนที่ว่าไทยว่าเล่าวะ <laughs> ลิ้นมันเก่งแข็งไว้ <laughs> ครับ หัวมันถลอกครับผมมันโดนดินครับ ก็เลยต้องแทงนานหน่อยครับ ครับ แทงจน หัวที่ว่ามันถลอกน่ะหายหมดมันถึงจะคมนะครับสู้นะ ครับ ครับผมโอ้ ใช้ดีครับนะถือว่าใช้ดีเลยทีเดียวครับ ตะไบดราก้อนไฟเอาได้ครับเอาได้เนาะ แต่ผมยังไม่ได้สั่งมาขายนะครับ ท่านใดที่ดูคลิปวิดีโอนี้จบนะครับอย่าเพิ่งสั่งซื้อเด้อ เพราะว่าอยู่ในช่วงรองานอยู่นะครับผมใช้มาพักใหญ่ๆแล้วครับ แต่ว่ายังไม่ได้ลงคลิปให้ดูนะครับคลิปวิธีการใช้งานของมันนะเนาะ ก็เลยวันนี้ได้โอกาสเหมาะครับ ไปตัดไม้หน่อยที่นี่โซ่มันหมดคมนะครับเนาะ ครับผม ใช้ดีครับใช้ดีเดี๋ยวผมจะสั่งมาขายอยู่ครับเนาะ จะสั่งมาขายอยู่ เดี๋ยวมาดูกันว่าราคามันจะอยู่ประมาณเท่าไหร่ครับผมจะขายเท่าไหร่ ทั้งนี้ทั้งนั้นนะครับ <coughs> จะต้องรอดูราคาส่งก่อนนะครับ ถ้าทางบริษัทส่งมาแพงก็จะขายแพงเด้อพี่น้องเด้อ ถ้าส่งมาถูกโอ้ยถูก <laughs> ถ้าส่งมาถูกก็จะขายถูก เนาะ ครับ วิธีลับฟันโซ่นะครับเดี๋ยวจะบอกพูดให้ฟังนิดนึงครับไม่ต้องไปแทงดักลงแบบนี้หรือว่าแทงเหินขึ้นแบบนี้ครับให้วางเป็นแนวตั้งฉาก90องศาเลยครับ ตั้งฉากแบบนี้เลยครับนะแล้วก็แทงมือเบาๆครับเคยแทงบ่เจ้าแทงจึกๆนะพี่น้องแทงมือเนียมๆครับไม่ต้องไปกดแรงมากครับการตะไบฟันโซ่ถ้าอยากให้มันคมนะครับ ต้องแทงมือเบาๆครับแทงเบาๆนิ่มๆนะครับนะ มันจะคมนานครับเนี่ย ผมสังเกตว่านะครับ อันนี้คือส่วนตัวผมเองเนาะ ถ้า สมัยก่อนนะครับหรือว่าบางช่วงที่ว่าผมรีบหรือว่าอารมณ์เสียนี่ครับ ผมจะมาตะไบฟันโซ่เนี่ยรู้สึกว่ามันจะไม่ค่อยคมเท่าไหร่ นะครับ ก็คือต้องใจนิ่งๆนะครับ ใจนิ่งใจเย็นๆนะครับการตะไบฟันโซ่จะให้มันคมนานๆต้องใจเย็นๆนะครับ นะครับ นี่ครับผม ก็จะแทงหลายทีหน่อยนะครับเหมือนที่พูดให้ฟังนะครับโซ่หัวมันถลอกครับ มันถลอกนะครับผม ก็เอาจนไอ้ตรงที่มันถลอกอ่ะออกให้หมดถึงจะคมเนาะ ครับ ใช้ดีใช้ดีครับตะไบนี้ใช้ดีเอาได้ครับเอาได้ อันนี้ไม่ได้มาอวยนะครับ ไม่ได้มาโปรโมทสินค้านะครับ พูดให้ฟังครับเพราะว่า สไตล์ของผมปรีชา ร็อคแอนด์ลาวครับ สินค้าตัวไหนก็แล้วแต่นะครับ ก่อนที่ผมจะสั่งมาขายอ่ะ จะต้องผ่านการทดสอบจากผมมาก่อน โอเคครับคมดีมากครับนะทีนี้ก็สลับข้างครับก็จะสลับหมุนเครื่องก่อนครับ ที่ก็สลับมาด้านนี้ครับ เสร็จไปฝั่งหนึ่งแล้วเนาะ เดี๋ยวก่อนเบิกเลียดกล่องก่อน <laughs> โอ้ยเห็นหำ <laughs> เอาเนื้อปิดไปก่อนครับ <laughs> 4 กิโลเลย <laughs> โอเคครับผมมาลุยต่อเลยครับ ครับฝั่งนี้ต้องแทงเยอะหน่อยครับเพราะว่าฝั่งนี้รู้สึกว่าจะหัวถลอกเยอะมากครับ โอ้โหนี่บอกยางหลายเลยครับนี่ ผมไปตัดโดนหินมาโดนหินโดนดินนะครับ <coughs> เนี่ย หัวเลิกหมดเลยครับนี่ เอาออกให้หมดครับเอาออกให้หมดเลยนี่ครับอย่าให้เหลือครับนี่ เนี่ยเอาให้เกลี้ยงเลยครับนี่เนี่ย ไม่ต้องกลัวโซ่จะหมดครับ ผมกลัวไอ้โซ่มันหมดผมไม่กลัวผมกลัวว่ามันจะไม่คมนะครับ เอาออกให้หมดเลยครับไม่ต้องกลัวหมดนี่ครับให้เกลี้ยงนะครับนี่ แต่ว่าตะไบมันกัดดีนะครับกัดดีดีพี่น้องสุดยอดเลย ต่อไปครับต่อไปมา นี่ครับโอ้เสียหมดเลยครับนี่ฟันสู้เสียหมดเลยครับ งวดที่แล้วผมไปตัด ไอ้ไม้ไอ้นั่นนะพี่น้อง ไม้อยู่ตามแดนนะครับ ก็จะมีตะปูตีไว้นะครับเนาะ โดนตะปูไปโดนไปรอบเดียวเช็คครับ ไปได้สู่ไข่ครับ โดนตะปูแล้วพ่อไปโดนดินอีกดินไอ้ดินอยู่ในก้น ไม่โกนนะพี่น้อง <coughs> ไม้มันเป็นโพรงนะครับ ดินข้างในนะ ลมแรงบางอย่างครั้งเลยพี่น้องนี่ เสียงกล้องอาจจะดังฟ่อๆเด้อพี่น้องเด้อ อาจจะดังไม่ชัดนะครับ <coughs> บางคนบอกว่า พี่ปรีชาผมไปดู โอ้ลมแห้งเลยวะผมไปดูคลิป YouTube ช่องหนึ่งมาเขาบอกว่า ตะไบฟันโซ่เนี่ยให้นับ1 2 3สมมุติว่านับ3ก็ต้อง3เท่ากันหมดเขาว่า ประมาณว่า1 2 3ก็เลื่อน1 2 3เลื่อนหรือว่านับ4ก็ต้อง4เท่ากัน ไอ้หลักการนั้นนะครับ มันจะใช้ได้เฉพาะโซ่ที่ว่ามันใหม่ๆที่ว่า มันหมดคมโดยธรรมชาติแบบว่ามันแบบมันไม่เสียหายนะครับ แบบนั้นได้นะครับ แต่ถ้ามาเป็นแบบสไตล์โซ่เส้นนี้นะไม่ได้ครับ จะไปนับแบบนั้นไม่ได้ครับ ก็คือ บางฟันมันก็เสียหายเยอะบางฟันก็เสียหายน้อยครับ แต่ว่าไอ้ที่เสียหายเยอะเนี่ยก็ต้องรับ ตะไบฟันโซ่จนกว่า ไอ้ฟันที่เสียหายมันจะหมดไปหรือว่าโซ่หัวถลอกจนไอ้ตรงหัวถลอกมันหายไปนะครับ ส่วนไอ้ที่มันเสียหายน้อยนี่ ก็ต้องรับไป สมมุติว่ารับสมมุติว่าตัวนี้เสียหายเยอะผมรับไปประมาณสมมุตินะสมมตินับไป10 ครั้ง หรือว่า15 ครั้งหรือว่า12 13 13 ครั้ง13 ครั้งหายปุ๊บ ทีนี้ฟันนี้เสียหายน้อย ผมจะนับ สมมุติว่า 4-5 ครั้งแล้วมันก็คมก็ไม่ได้ครับ ก็ต้องเอาเป็น13 ครั้งเหมือนกันครับ เพราะว่ามันจะได้ ฟันโซ่จะได้ใหญ่เล็กเท่ากันครับนะเพราะว่าตัวนี้เราแทงออกเยอะแล้วครับ ฟันมันเล็ก อันนี้ฟันใหญ่ไม่ได้ มันต้องเล็ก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  สมมุติว่าฟันนี้เล็ก อันนี้ก็ต้องเล็กเท่ากัน อะไรประมาณนั้น งงมั้นี่ <laughs> ก็คือพูดง่ายๆคือ เราจะเอาฟันโซ่ที่เสียหายเป็นเกณฑ์ครับ ก็คือว่าเราแทงออกเยอะแค่ไหนแล้วแต่ครับ ส่วนโดยฟันดีๆเนี่ย เราก็ต้องแทงออกเยอะเหมือนกันครับ เพราะว่าฟันโซ่มันจะได้ใหญ่เท่ากันครับ นะ ถ้าฟันโซ่เล็กใหญ่เล็กใหญ่นี่ไปตัดไม้ มันจะไม่ค่อยดีเท่าไหร่ครับ นะ มันจะตัดบ่ม่วนนะครับ ครับผม บางคนเสียดายฟันโซ่โอ้ย ถนอมแทงนิดเดียวครับ กลัวหมด ไม่ต้องกลัวหมดครับ เหมือนที่พูดฟังครับ ผมหมดไม่กลัวผมกลัวไม่คมนะครับ ถ้าโซ่ไม่คมนี่ข้อเสียก็คือหนึ่งเลยคือ มันจะกินน้ำมันมากครับ อุ้ยอุ้ยมีเปิดเลยวะ <laughs> มันจะทำให้เครื่องกินน้ำมันนะครับ เพราะว่า มันตัดมันไม่คมนะครับ มีตั้งแต่อันดังได้เสียงอะไรประมาณนั้นครับ มันก็จะทำให้กินน้ำมันเยอะ นะครับแทงออกเลยเนี่ย สู้หัวถลอกครับนี่ เนี่ยหัวถลอกครับ แทงมือเบาครับไม่ต้องรีบครับผม ถ้าบุเรทะเลาะกับเมียมาอย่าเพิ่งมาแทงโซ่นะพี่น้องนะ ไปหาเป็กมันใจเย็นก่อนค่อยมาแทงโซ่เด้อ เพราะว่ากัน อารมณ์บ่ดีนี่แทงโซ่โซ่มันจะบ่คมนะครับ ทะเลาะกับเมียหรือว่าทะเลาะกับผัวมานะพี่น้อง <laughs> ก็ว่าไปเนาะ ครับ ครับผม เนี่ยครับ บางท่านว่า เราจะรู้ได้อย่างไรครับตามวิชาว่าคมไม่คมบางท่านก็จะใช้เป็นสันเล็บนี่เกาะอย่างนี้เนาะบางคนก็ใช้มืออย่างนี้ แต่สูตรของผมนะครับผมใช้สายตามองครับ ก็คือ รู้ได้อย่างไรว่ามันคมเนี่ยเอาตามอง ก็ควรมันทำประจำนะพี่น้อง ความเคยชินครับ ก็มองดูแล้วก็รู้แล้วครับว่าคมไม่คมเนาะ แค่สายตามองก็รู้แล้วครับบูขึ้นเก่งแต่ว่าข่อยไหม <laughs> ก็คือโซ่หัวถลอกเนี่ยมันจะเป็นขาวๆตรงปลายฟันตรงนี้นะครับ เราก็แทงจนไอ้ตรงขาวๆหายไปครับมันก็คมแล้วครับไม่ต้องใช้มือไปจับหรือว่าใช้งี้ครับไม่ต้องนะครับเนาะ เนี่ยเราเอาออกให้หมดครับเนี่ย ครับแล้วมันจะรู้ในมือเราเองครับ รู้สัมผัสการวางตะไบใส่กับฟันโซ่มันจะรู้เองครับว่าคมไม่คมนะครับ มันจะสะเทือนใส่มือเขานะครับมันจะมีแรงสั่นสะเทือนตามมือเราเราจะรู้เองครับนะ แล้วก็ใช้หูฟังเสียงด้วยครับฟังเสียงก็จะรู้นะครับว่าโซ่คมไม่คม มันพูดยากครับก็คือ มันต้องฝึกฝนนะครับฝึกฝนแล้วก็ฝึกฝนฟังฝึกฝนการสัมผัสมือและโซ่การแทงตะไบนะครับ เนี่ยต้องฝึกฝนนะครับทำบ่อยๆมันจะรู้เองครับว่าคมหรือยังเนี่ย เริ่มคมนะครับนี่เริ่มคมแล้วเนี่ยเริ่มแล้ว เนี่ยคมแล้วครับแบบนี้คมแล้วมันจะรู้ในมือเราเองครับแล้วก็สายตามองฟันโซ่ด้วยครับ เนี่ยมันหมดหรือยังเนี่ยเรามองดูครับเนี่ยเหลือนิดนึงเดี๋ยวก่อน ครับ โซ่หัวลอกครับ โอเคครับผมเนี่ย ประมาณนั้นครับเนาะ ลมแห้งเลยปะ เดี๋ยวต่อจากคลิปนี้นะผมจะไปโค่นไม้ดูครับไม้กระถินเนพานะครับแล้วก็ไม้ อะไรล่ะ มันหงำเข่านะครับ มันทำให้ข้าวไม่ค่อยงามครับเนาะ นี่ครับผมเนี่ย ตอนแทงไปนะครับตอนดึงกลับพยายามอย่าให้มันดัง แบบนี้นะครับ <coughs> พยายามยกนิดๆนะครับ ประมาณนี้ครับนะ อย่าลากกลับอย่าลากตะไบกลับนะครับ เนี่ย แบบนี้ครับ <coughs> แล้วก็ ให้หมุนตะไบนิดนึง หมุนอันนี้ทำให้เห็นภาพนะครับแต่ว่าอย่าไปทำเยอะขนาดนี้ หมุนเข้าอย่างนี้ครับ ถ้าฝั่งนี้ก็ ฝั่งนี้ก็หมุนเข้าอย่างนี้ คล้ายๆประมาณว่าให้หมุนเข้าหาตัวเครื่องนะครับหมุนตะไบครับ เนี่ยเดี๋ยวทำเห็นภาพนะครับเนาะเนี่ยครับแบบนี้แต่ไม่ต้องทำเยอะครับทำนิดเดียวสังเกตดูมือผมเด้อ แทบจะมองไม่รู้เลยครับว่าผมหมุนตอนไหน หมุนนิดเดียวพอครับ เนี่ยครับหมุนนิดเดียวครับ เพื่อให้มันเก็บไอเขาเรียกเก็บเศษ ไอ้นี่นะพี่น้อง มันจะเป็นเงี้ยงปลายตรงปลายฟันเนี่ยเวลาเราตะไบไปเนี่ยมันจะเป็นเสี้ยนนะครับภาษาอีสานเรียกว่าเป็นเสี้ยนนะให้เราหมุนเข้าเพื่อเก็บเนื้องาน ตรงปลายฟันโซ่ตรงนี้ครับ ไม่ให้ฟันโซ่มันเป็นเสี้ยนนะครับเนี่ย ครับ มันจะทำให้โซ่คมนานด้วยครับ การลับฟันโซ่มันมีหลายสูตรนะครับอันนี้แล้วแต่นะครับ แต่ละคนนี่จะถนัดไม่เหมือนกันครับ ครับผมเนี่ย ตรงนี้ยังเดินนิดนึงเปล่าดู ครับ เมื่อกี้ผมจับผมไม่ได้จับว่ามันคมไม่คมนะครับมันมีอะไร มาทับตัวนี้เลยกวาดออกสักหน่อย เป็นเศษไม้ครับ ครับ นี่ครับนี่ครับเก็บประมาณนี้ครับผม โอเคครับเสร็จแล้วครับผมนะ ประมาณนี้ครับเรียบร้อยครับ โอเคครับ อุ้ยทีนี้ใส่ <laughs> เรียบร้อยครับผม